บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด หลังจากที่น้องซันครับพี่น้องนะครับ ได้พาน้องโตเกียวเนี่ยขับรถเล่นครับพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าเพิ่นขับรถพาน้องโตเกียวเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดไปนำครับพี่น้องนะครับ FC สังเกตเห็นว่าน้องโตเกียวมานั่งหน้า แล้วก็บ่ได้ใส่คาร์ซีทครับทุกท่านนะครับ FC หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับ บอก โอ้ย คือบ่ให้อันน้องเนี่ยใส่แน่นะครับ คือเฮ็ดแบบซั้นนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า เด็กน้อยคือบ่ใส่คาร์ซีท ตำรวจเห็นตำรวจสิจับเด้ มันอันตรายนะครับ บางคนก็บอกแบบซี้นะครับ ล่าสุดเพจลูกทุ่งชื่อดังนะครับ เพจคนลูกทุ่ง เพิ่นก็ใส่แคปชั่นแบบซี้บอกว่า ชาวเน็ตตั้งคำถาม ซัน แฟนแพรวพราว ทำไมทำแบบนี้ ป๊าด นะครับ ก็คือว่าพาน้องขับรถนะครับ แล้วก็เอาเด็กน้อยมานั่งหน้าครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ใส่คาร์ซีท มันอันตรายเด้ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ซ่างบ่รู้จักหยังแน่นอนะครับ บางท่านก็บอกว่า ฮักลูกแนวใด แม่คือบ่ซื้อไว้ให้นะครับ จั่งคนนี้ก็บอกว่า อย่าไปบอกคนแบบนี้ บอกไปก็ไม่ฟัง ดื้อ บางท่านก็บอกว่า ก็ไม่ใช่ลูกเขาเนาะ เขาจะห่วงทำไม ป๊าด อีกคนหนึ่งก็บอกว่าจะรอให้มันเกิดอุบัติเหตุก่อนเหรอ ถึงจะคิดได้นะครับ บางคนก็บอกว่า แนวบ่แม่นลูกเขา เขาก็บ่ดูแลดอกนะครับ ป๊าด FC เข้าไปทัวร์ลงอีหลีครับพี่น้องนะครับ ในเพจของคนลูกทุ่งนะครับ บางคนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น รับผิดชอบลูกเขาไหวไหมนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกลามไปถึงแม่นะครับ บอกว่าคือบ่ดูแลแน่ คือบ่ซื้อคาร์ซีทมาไว้ให้ลูกนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไหนบอกว่ารักลูกทำไมไม่ดูแลนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย คิดถึงพ่อเพิ่นเด้นะครับ ก็คือว่าคิดถึงบอสบิ๊ก บางท่านก็บอกว่าถ้าเป็นบอสบิ๊กไม่ทำแบบนี้นะนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ซ่างบ่รู้จักหยังน้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าปานนั้นก็อยากได้ลูกนะครับ บางท่านก็บอกว่าอันตรายนะ เจอตำรวจนี่โดนจับเลยนะ เด็กเนี่ยไม่ใส่นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าน้องซันเขายังเด็กยังไม่มีประสบการณ์เลี้ยงดูเด็กจ้านะครับ FC ท่านนี้ก็มาแก้ตัวให้นะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เขาขับซ่าๆ บ่เป็นหยังดอกนะครับ บางท่านก็บอกว่า เอ้า เด็กน้อยกับโตเกียวบ่ได้น้อยเอาเด้ล่ะ ใหญ่แล้วนะครับ นั่งทางหน้าก็ได้อยู่นะครับ บางคนก็บอกว่าสิไปยากหยังนำเขานะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เอ้า ก็ลูกบอสบิ๊กไงนะครับ อันนี้ก็แม่นครับพี่น้องนะครับ ถ้าว่าแม่นลูกบอสบิ๊กเนี่ย FC ทางฝั่งนี้คงสิบ่เดือดครับทุกท่านนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดง่ายๆ เนาะ คิดง่ายๆ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ขับรถไปนำ ไลฟ์สดไปนำ เด็กน้อยก็นั่งหน้า งึดหลายนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ทัวร์ลงอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เพจคนลูกทุ่งเพิ่นเอามาลงไว้แบบซี้นะครับ เอาเป็นว่าทัวร์ลงเนี่ยยับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่า โอ้ย บ่เป็นหยังประมาณนี้ครับพี่น้อง เอ้า ทุกท่านมีความเห็นแบบใด ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ